วิทยาเขตศรีราชา นั่นก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา วิทยาเขตศรีราชาครับ เดี๋ยวเมื่อจบการแสดงจากวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชานะครับ ขอความกรุณาทุกทีมนะครับ ออกประตูทางด้านทางด้านซ้ายนะครับ
เรามาคอยรุ้นกันนะคะว่าในปีนี้ คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาวิทยาเขตศรีราชาจะมาในรูปแบบไหนค่ะ ขอเริ่มจับเวลาสำหรับการเตรียมความพร้อมค่ะ
ในตอนนี้ คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาก็พร้อมแล้วเริ่มจับเวลาได้เลยครับ
แม้เหนื่อยกายใจสำราญเป็นกิจการงานเกษตรเกษตร
ล้วนพิเศษนำวิชาสามชาสามตนรวมแรงรวมใจ จะจงรัก ล้อมจับกิน อีกแก่แผ่นดินทำกินเก็บผลพระคุณเกษตรตน นับเปี่ยมทน ดวงจิต
แม้เหนื่อยกายใจสำราญเป็นกิจการงานเกษตรเกษตร
ล้วนพิเรนนำวิชาสามชาสามตนรวมแรงรวมใจ จะจงรัก ล้อมจับกิน อีกแก่แผ่นดินทำกินเก็บผลพระคุณเกษตรตน รักเปี่ยมทน ดวงจิต
รีบพร้อม พร้อมรีบพร้อมพร้อมดีขึ้นมือผม พร้อม สามสี่ แองกี้บูมพร้อม แองกี้บูมพร้อม แองกี้บูมสามสี่ รีบพร้อม นี่พร้อม นี่เก็บมือพร้อม
พร้อมสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด เกษตรพันธ์พร้อม เกษตรพันธ์พร้อม เกษตรพันธ์สองหนึ่ง
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเรามีชาติของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ คนที่ถึงความปลาชัยหากใครอาจมาย้ำเยก็กำมาเป็นทุกคนที่ที่ตนเกษตรศาสตร์ทั้งก่อนยามแล้ง ตอบแทนแก่เราของคน ตามกำลังเข็นยากเข็นจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักจนเกียรติจนใจให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพืชของน้ำใจสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพองต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิงว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาละแทนให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน พวกเราเป็นหนึ่งแผ่น หน้าแดนของไทย
โยโด สอง หนึ่ง ลูก
แต่ใจข้า เลือดที่ฟ้า พลังในกาย ถึงชีวิตจะมาลาย จิตไม่อายจากโยธา พวกเรา คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา สาขาวิศวกรรมโยธา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่พร้อม
พร้อม
นี่พร้อม
พร้อม
นี่เก็บมือพร้อม
พร้อมสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด สองหนึ่ง โล ลุก
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาวิทยาเขตศรีราชาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในตอนนี้นะคะก็ถือว่าได้เสร็จสิ้นสำหรับการประกวดสำหรับ หก ทีม
ในภาคบ่ายนะครับ
ในภาคบ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวขอความร่วมมือทั้ง ห้า ทีมนะครับ ออกทางประตูด้านซ้ายนะครับ เพื่อจะให้ ห้า ทีมที่เหลือนะครับ เข้ามาครับ
และสำหรับ ห้า ทีมสุดท้ายนะคะที่จะทำการประกวดในวันนี้นะคะ ได้แก่
คณะวิศวกรรมศาสตร์บางเขนครับ
คณะสัตวแพทยศาสตร์บางเขนค่ะ
คณะประมงครับ
คณะเศรษฐศาสตร์บางเขนค่ะ
คณะศึกษาศาสตร์บางเขนครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ มารอชมกันว่าการประกวดของเขานั้นจะมาในรูปแบบไหน แต่ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในรอบหน้าครับ สวัสดีครับ